สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิวมาที่สวนนงนุชนะคะ มาทำระบบบำบัดน้ำด้วยไฟฟ้านะคะ มาบำบัดน้ำเสียกันค่ะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในนะคะ เนี่ยพื้นที่ที่เราใช้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูบริเวณรอบนอก บริเวณรอบนอกของสวนนงนุชฝั่งนี้นะคะ แต่ใหญ่มากนะคะ แต่เราใช้พื้นที่ นิดเดียวเองนะคะ แค่นี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูระบบน้ำนะคะ อันนี้เครื่องควบคุมของเรานะคะ
ไอ้ตัวนี้
เรียกยังไงมาชุดเรียกตัวชุด
นี่ชุดควบคุมไอ้นี่ตัวชุดเหล็กสั้นอะไร พอไอ้นี่คือเหล็กชุดเหล็กเหล็กสั้นอะไรไอ้ตัวนี้ก็คือชุดเดียวกับไอ้เป็ดเต็นโบเลย ตัวนี้ยังเกทำดี เอา iPad ให้พี่หน่อย iPad
ดีครับดีครับ
กล้องเอา iPad ไหม iPad ที่มีรูปเดี๋ยวพวกให้เลย
นี่กำลัง เข้ามาติดตั้งระบบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้ควบคุมของเรา ควบคุมระบบ
ต้องหมายว่า พุทธมด เคตรงตั้มเซ็นสัญญาเลยพุทธครับ
อันนี้ถังกรองนะคะ เนี่ยเราใช้พื้นที่แค่นี้เองนะคะ พื้นที่ จากบางโรงนะคะ ต้องใช้ประมาณ 15 ไร่ถึง 20 ไร่ แต่พื้นที่ของเราเนี่ยจะ control อยู่ในประมาณนี้ อันนี้ก็ทำโรงเรือนใหม่ขึ้นมานะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะ ประหยัดพื้นที่มากๆเลยนะคะ ตรงด้านหลังนิวนะคะ ก็จะเป็นตัว ถังที่เราจะเอาน้ำเสียนะคะ ขึ้นมากรองนะคะ มีอยู่3แท่งนะคะ ตัวกรอง
โอเค
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนิวอยู่ที่สวนนงนุชนะคะ ตอนนี้เรามาบำบัดน้ำเสียนะคะ นี่เป็นโรงบำบัดน้ำเสียด้วยไฟฟ้านะคะ ของเรานะคะ จากเมื่อก่อนต้องใช้พื้นที่บำบัดน้ำเสียเนี่ยหลายสิบไร่นะคะ แต่ตอนนี้ เราด้วยนวัตกรรมของเรานะคะ เราใช้พื้นที่แค่นี้ ประมาณ 200 เมตร 200 ตารางเมตรได้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแท้ง ในเรื่องของการกรองน้ำเสีย กรองบำบัดน้ำเสียนะคะ น้ำเสียยังไงนะคะ เดี๋ยวดูจากตรงนี้นะคะ ดูจากน้ำตรงนี้ จะมีตะกอนจะมีน้ำเน่าน้ำเสีย ไม่ว่าจะเป็นจากปุ๋ยหรือจากมูลสัตว์อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมาเนี่ยน้ำก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้าสู่กระบวนการนะคะ ในเรื่องของการกรองนะคะ ด้วยประจุไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะออกมาใสๆนะคะ เป็นเหมือนน้ำประปานะคะ สามารถใช้งานได้กลับมา reuse ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้นิวให้ดูแค่ด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังของเราอันนี้ เราก็วางระบบนะคะ อันนี้คือเราสร้างโรงเรือนขึ้นมาใหม่นะคะนี่ส่วนนี้ก็สร้างโรงเรือนขึ้นมาใหม่ใช้ประมาณนี้เองนะคะ ใช้พื้นที่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นบริเวณข้างนอกรอบนอกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ตรงเราระวังท่อไว้ตรงประมาณแนวนี้นะคะ แนวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะคะ เดี๋ยวนิวให้ดูตู้ control ตู้ที่จะทำการกระบวนการในการทำงานของเขา แล้วเขาก็จะส่งน้ำออกมา ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลับหมุนเวียนไปใช้ได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ